สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota นะครับเป็น Fortuner นะฮะติดตั้งสเกิร์ตหน้านะฮะตัวนี้ฮะ ชิ้นหน้าเป็นสไตล์ ที อาร์ ดี นะฮะ ที อาร์ ดี สอง นะฮะ สวยเลยฮะตัดดำด้วยสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัดดำเรียบร้อยเลย สวยๆแบบนี้คันนี้ใส่สามชิ้นนะครับมีชิ้นหน้านะครับตามมาดูชิ้นท้ายนะฮะ ชิ้นท้ายครับ ชิ้นท้ายสวยๆแบบนี้ฮะ เนี่ยเป็น ที อาร์ ดี นะครับตัวนี้ สไตล์ ที อาร์ ดี ครับ สีเดียวตัวรถตัดด้วยสีดำฮะ นี่แบบนี้ฮะ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตท้ายตามต่อที่แก๊ปบนฮะแก๊ปบนนี่ฮะ ที อาร์ ดี สอง มีปีกแบบนี้นะฮะตัดแบบนี้พร้อมกับมีไฟเบรกแบบนี้ฮะ พอเวลาแตะเบรกไฟจะขึ้นเลยนะฮะ แบบนี้สวยๆนะฮะไฟ แอล อี ดี นะครับ ปีกนี้ทำสีเดียวตัวรถนะครับเจาะจริงใช้งานจริงนะครับแบบนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาสเกิร์ตนะฮะชิ้นหน้าชิ้นท้ายรวมถึงชิ้นบนนะครับหรือจะใส่กาบข้างข้อบันได นะครับกี่ชิ้นเราก็ขายนะฮะ สนใจชิ้นไหน inbox สอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณครับ